ด่านอะไรอ่ะ
โอเค ง่ายอยู่ง่ายอยู่ไม่ยากขนาดด่านสเปซหรอกโอ้ยถ้าจำไม่ผิดแบบนี้
แรงไป
อะ
ไม่ถูกใช่ไหม
ไอ้ขวานแม่งทะลุไปไงวะ <chuckles> ไอ้เหี้ยไม่มีด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ได้ไงวะ
เออว่าปาน
โอ้
สามสองสามผมเลย
เอ้า
บ้า
กูก็สาม
ไม่โหว่ะ
โค้ดมันก็
น่าจะพา
ปุ๊บ
บ้าชิบหายแล้วบั๊ก
ก็สอง
ลาก่อนแม็ก
อะไรแม็ก
ติดไปบักไป
ไอ้ บั๊กตรงกูเปล่าวะเนี่ย
บักไปดิไม่บักว่ะ
อ๋อ
ไม่บัก
คิดว่าจะบัก
ไม่ใช่
งั้นก็ลอง
อ๋อไม่แน่ไม่ได้ ไปพากัน
อ๋อ พวกมึงเต็มหลอดกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ยไหนวะ
ไอ้นี่
โอ้อยู่ทาง
อยู่อ๋อ
หลุม
ซ้าย
นั่งไงอยู่ตรง
สี่อยู่โน่นนะ
ถ้าจำไม่ผิดกูเคยทำสิ่งนั้นอยู่ป่าวะ
ทำสิ่งไหน
ไอ้สัส อี
อืมอือ
ไม่ได้กูไม่ได้กู
เห
สามครั้งแล้ว
ลี่ยม
เกือบเคยทำหมดที่โฮอินวันได้อยู่
ยิงเรียบร้อย
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ผิดอะไร
จำไม่ผิดอีกแล้ว
จำไม่ผิดอะไร
แบบนี้ไม่ถูกต้องเว้ยอย่าทำตามไอ้สัส
ไหน
เส้นทางที่แตกต่างไหมล่ะมึง
เฉย
ไม่ได้มุมนี้ไอ้เหี้ย
โอ้บาย
ค่อยๆเล่นแบบ
สะท้อน
ใจเย็นๆเล่นแบบใจเย็นๆสวัสดีเพื่อน
ไอ้เหี้ย มึงก็สะท้อนแบบตรงไป มึงก็สะท้อนแบบตรงไปอ้าว
ไม่ โอ้โห
<chuckles> โอเคโอเค
โอเค
ได้มุมนี้ได้มุมนี้ได้
ได้มุ
นี่โอ้โหถ้า
มุมนี้ได้
ม
หยุดตรงหน้าไม้นี่แบบเหี้ยมากเลยนะ
เหี้ยโคตรจังไรถ้าหยุด <chuckles>
เชื่อ ถ้าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันจังไร
ไอ้นี่มันอะไรวะลืมแล้ว
ด่านนี้มันอะไรวะเนี่ย
ไปทางไหนวะ
อ๋อนั่นไงหลุมอยู่ตรงนู้น
หลุ มอยู่โน่น
ก็เหมือนเดิมอ่ะ เอาสัตว์
<laughs> มันเดินลงไปเลย
กูว่า
มันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
ทางที่ถูกต้องมันคือตรงนี้ว่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
มันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้าแรงไป
เฮ้ยขอแรงๆกว่านี้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้
มึงดูกูมึงดูกู
ไม่ลงนะยินดีด้วย
<chuckles>
นายจะไปกระทบไอ้นั่นแล้วเด้งกลับเหรอ
ใช่เพราะมันทำได้ตกไปทีนึง
ใช่แล้ว
แรงไปหน่อยไม่หน่อยอะเยอะอยู่
โอเค อย่าตกน้ำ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 โอ้
หยุดหยุดหยุดตรงนั้นดีมาก
ไอ้เหี้ย
โอ้เลย
<laughs> เสียใจด้วย
โค้งออกมาทำเหี้ย
เอา
ไอ้แม็กมันอยู่ไอ้แม็กอยู่ตรงไหน
อยู่ หลัง
แม็กอยู่โอ้โห
หลังจาน
แม็ก
ไอ้แม็กอยู่ตรงไหน
<laughs> โดนปิดผนึกซากอสูร เอาลง
ออก ออก
เอาลง
ตกไหม
ออก
จะ
ออกเฮ้ย
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกดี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 ยังอันนี้อยู่อย่างนี้อยู่
โอ้
อุ้ยเกือบ
อาดแล้วไปอยู่หลังจานเฉย
ไอ้ด่านนี้โอ๊ตมันเคยแตกเนี่ยว่ะ
แตกเหรอ
เหรอ
แตกไงวะ
แตกไงวะ
เฮ้ยยา
เข้ากองไฟใช่ไหมล่ะ
ไม่เข้า ได้ ลาก่อนโอ๊ต
ร้อยกูทอดตัวเองก่อนเลย
เออ
เอาละเล็งสวยๆไป
โอเคได้ละ
เบาไปนิดนึง
โอ้ชิต
เบาไปอีกแล้วเอาแรงๆดิ
แรงก็เข้าวงไปครับ
<chuckles>
อีกคำนวณไม่ได้สักที
ลาก่อน
อืมทอดเออป่านเขาไม่รู้
จบแล้วกันที่หนึ่งของนายมันแค่รอบ
เขาไม่
ต่อ
เดียวอะ
รู้จุดนั้นน่ะ
ให้สินะป่าน
ฮะ
ป่านเขาไม่รู้จุดนั้นว่ะ
ที่หนึ่งมันแค่ครั้งเดียวอะแค่นั้นแหละ
ไป
ในต่อให้ลองสินะ
ป่าน
ต่อให้
นายต้อง
กูว่านะกูเปลี่ยนแผนแล้วกูเปลี่ยนแผนละ
ที่หนึ่งไม่ตาเดียวเอง
เปลี่ยนเป็น เอ้ย
นั่นแหละ
ใช่
นั่นแหละถูกแล้ว <chuckles>
นั่นแหละถูกต้อง
การจะกะไม่ให้ลงกองไฟโดยตรงมันยากมาก
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าจำไม่ผิดอะไร
โอ้
มึงดีๆดิ
ไปไงวะ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรไม่มีอะไรยาก
เอาหล่น <laughs> ชิบหายละ
อืมโอเค
โอ้แล้วหลุมอยู่ในมุมที่กูไม่สามารถยิงได้ง่ายด้วยเฮ้ย
ควรจะเป็นสองแท้ๆไอ้เหี้ยไม่เสือกเป็นสาม
โอ้
โอ้
โอเค
เหี้ยโดนยามล่อตูดแล้ว
ไม่ข้ามได้เหรอไม่ได้เหรอ
โอ้แล้วมุมกูมันอย่างเหี้ยเลย โอ้เข้าเดี๋ยว
นี่กูข้ามแบบไกลโคตร
อ่า เออก็ดีตรงก็ดีใช่
โอ้
อยู่ในนั้นนะ
สุดแรงเลยแล้วกันอะ
ก็ชนหมาไป
เค
โอ้ยยังติดตรงนี้เหรอ
แหมลงมาโหแดกไป7 ครั้งอะ
ดีนะไงมันมีหลุม
ถ้าไม่ติดหมาไป 3-4 รอบนี่อันนี้จะดีกว่านี้อีกชีวิตกู
ดูสุดๆสะท้อน damage ครับเป็นไงครับ
พวกมึงสุดแรงกันสินะ
อ๋อบ้าจริง
ลงหน่อยไม่ลง
เฉยแรงไปเมื่อกี้นี้
นี่น่าจะพอๆกันเพราะว่า
ชีต
ใช่
ไม่ได้มีคนเข้าทันที
ไม่ได้มีคนเข้าพอดีอะ
พลาดมีความผิดพลาดใหญ่โอ้
<chuckles>
C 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 โอ้นี่มันจินชอบถ้าจำไม่
จินแอปรูฟ
อืม
ผิดนะ
ถ้าจำไม่ผิด
อีกแล้วอะ
จำไม่ผิดซ้ายหรือขวาอะให้เลือก
เฮ้ย
ไม่ต้องซ้ายขวาตรงๆเลย
จริงดิ ตรงๆเหรอไหนลองดิ
นี่ไง เฮ้ย อะไรวะ มึงฟิสิกส์มึง
เออว่ะ
ซ้ายขวาตรงๆเลย
ใช่ว่ะพี่ซ้ายขวาว่ะไม่ต้องซ้ายไม่ต้องขวาว่ะตรงๆอ่ะ
เออ
สวยโอ๊ตอ
โอ้
ไงโอ๊ต
ย่างนั้นแหละ
โฮ
เป็นห่วงกูเหรอจะลงมาอยู่กับกูเหรอ
<chuckles> ไม่
ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมโอ๊ตด่านนี้
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดยังไงอ่ะ
แต่ถ้าจำไม่
ถ้าจำไม่ผิดก็
อธิบาย
ผิดแบบนี้ไม่ได้นะอย่าทำตาม
ลงใต้เตียง ถ้าจำไม่ผิดก็ลงไปใต้เตียง
อย่าทำตามแบบนี้ไม่ได้ <laughs>
แล้วหลุมมันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้นั่น
หลุมอยู่นี่เหรอ
เฮียหลบอยู่ตรงนี้ไง
โอ้โฮ
โอ้สวยว่ะ เยี่ยม
โอ้ยอะไรเนี่ย พลาดเลยเนี่ย
สวยไหมโอ๊ตสวยโอ๊ต
อืม
เย็ด
โอ้ใช้ตั้ง5 ครั้งโอ้แม็กก็สวยว่ะ
ธรรมดาที่ จำได้ไหมโอ๊ต
ไปแล้วไง <chuckles>
ไปเหรอ
ก็นั่นแหละแค่นั้นแหละ แล้วก็ลงเลยใช่ไหมไม่ลงว่ะขอมุมสวยๆตรงๆเออ
อืม เออ
เล็งสวยๆ
เอา
อุ้ยติด
โอ้เรียบร้อยสวยๆ อ่ะแม็กเป็นอะไรเมื่อกี้
สวยไหม
เฮ้ยเกือบแล้ว
เอ้ย
ดูแปลกๆนะแม็ก
ไหล นิดนึง
มีอาการไม่ค่อยดีอะไรบอกหมอสิ
ไปตามทางที่เขากำหนดให้
ใช่
ไปชนเก้าอี้แล้วก็สะท้อน damage กลับไป
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเล่นใจเย็นเล่นใจเย็น
ไม่ต้อง
ต้องรีบไม่ต้องรีบเราเล่นใจเย็น วิ่งนี่ผลของการเล่นใจเย็น
อ้าวลงเลยว่ะ
โอ้
ว่ะเล่นใจเย็นนะเล่นใจเย็น
อา
มาแล้วแม็กเอา
โอ้ไม่
แค่นี้ก็เสียเทิร์น
เนี่ย
เออสวยไหมสวย
โอ้
เอาหงุดหงิดแล้วหงุดหงิด
สติหลุดหรือไงแม็ก หงุดหงิดหงุดหงิด
หงุดหงิดแล้ว
กูเริ่มโกรธอะกำหมัด
บอกแล้วเล่นใจเย็นเล่นใจเย็น
นิ้วตีนเริ่มจิก
กูรู้สึกซาบซึ้งใจว่ะแม็ก
เริ่มจิก
สนุกว่ะ
ไม่อยากทิ้งกูไว้ข้างหลังว่ะเหี้ย
โอ้แม่เอ้ย ต่อให้ขนาดนี้ต่อให้ขนาดนี้มันกดแบบยอมหลุมนี่เลยดีกว่า
เออ ไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังก็
ทิ้งหลุม
อื
บอกไอ้เหี้ย
เลย
ม
ไม่อยากทิ้งกูไว้
เริ่ม
ทิ้งหลุมเลยดีกว่าโอ้โห
ข้างหลังก็บอก
ลน ลนลาน ทำไง ก็ยังมุมเดิม
ทิ้งหลุมเลยดีกว่าแม็กทิ้งหลุมเลย
ก็ยังมุมเดิม อื
โอ้เล่นใจเย็นว่ะเล่นใจเย็นแล้วว่ะ
ม ไม่คิดจะเด้งฝั่งตรงข้ามหน่อยเลย <chuckles> ยังไม่ตรง
เอ้ยนี่แหละด่านนี่แหละ
นี่ นี่แหละด่านปราบเซียน
นี่แหละ
จัดการเลย เปิดกันเลยพวกมึงอะ มวยที่บอลเนี่ย มันก็จะ
ย้อนกลับมาที่เดิมเลย
เป็นอย่างงั้นแหละ
โอเค
เนี่ย เนี่ย แล้วก็ลงท่อไป กลับมานี่
ก็ลืมไป ต้องไปสุดหลังก่อน
อ้าวกู
ประมาณนี้
สวัสดีเพื่อน กูกลับมาที่เดิม
หยุดหยุดโอ้ยได้
เฮ้ย
ไม่ก่อนละ
ว่ะโอ๊ต ดูฉันอยู่ตรงนี้
อืม เก่งดีนี่ อืม ทำไงดีนะ
เยี่ยมเลยไปเติมน้ำแข็งรอพวกมึงเลย
น่าจะอีกนานอยู่
เท
อืม เฮ้ยปามันมาได้วะ
จอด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  โอ้
<giggles>
ด่านนี้ไม่ปราบเซียนว่ะเพื่อน
บอกตรง
เพื่อแรงไม่พอ ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย ไม่ โอเคโอเคหยุดหยุด เฉย
กระโดด กระโดด อย่าไปทางนั้น อย่ากลับไปทางนั้น ได้โปรด อือ
ว่าเอ้ย
<giggles> ไม่
นายกลับมาทำอะไรตรงนี้เพื่อน
เป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างทุกคน
ไม่
อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะพี่
หมดเวลาแล้วนะเนี่ย
เออ ชิบหายแล้ว
เอ้ยไปเอ้ย
แม่งเอ้ยเบาไปเหรอเนี่ย เบาไปทุกทีเลยว่ะ
โอ๊ตก็มาอยู่จุดเริ่มต้นเหมือนกันเหรอ
เอ๋กระจอกกันจริงๆมึงเนี่ยแค่นี้ก็ทำไม่ได้ว่ะอะไรวะ
ว่าเอ้ย
ได้แล้ว
ไอ้ศาสตร์กูศาสตร์ทำได้แล้วแต่
14แล้ว
<laughs> สวัสดีทุกคน
14แล้วหมด
ตอนนี้กูเป็น
กูไม่ต้องเล่นดีกว่ามั้งเดี๋ยวชนะแล้วเนี่ย
ไหนด่านไหนมึงเป็นมึงโชว์ศักยภาพที่มึง
ไม่โชว์ไปเลยพวกมึง
เอา ไม่โชว์อีกเหี้ยคนเรา
ไม่โชว์
ไม่คุยโม้โอ้อวดนี่หว่า
ไม่คุยโม้โอ้อวด นั่นแหละขึ้นไปตามทาง
ไม่ต้องแบบ ยากละเล่นชิวๆพอละ
ดูคนที่มันแต้มนำเยอะมันมั่นใจว่ะมันเล่นมั่นใจว่ะ
โอ้ยไม่ได้พลาดว่ะ
หลุมสุดท้าย
พลาดมากพลาดที่เต็มที่แต่ก็ เฮ้ย
ไม่ควรรีบอ่ะ
ใช่ว่ะโอ๊ตถูกต้อง
โอ้ที่อะไรนั่นกู
มันไปยังไงวะแม็กอะลืมแล้ว
โอเคนั่นไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง
ไม่พลาด
โอ้
เฮ้ย
มันนึกได้ไหมถูก
ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ โอ้หนทางมันอยู่ยาวไกลว่ะเฮ้ย
โอ้
ยาวอยู่นานๆเฮ้ยโอเค
โอเคหนทางมันยาวไกล
หลุมคนไทยที่เขาหลุมน้ำเวนนั่นแล้วแม่ง คนละเรื่องความง่าย
ใช้สมาธิสวัสดีโอ๊ตยังไม่จบกับตรงนี้เหรอ
ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมอ้าวลาก่อนโอ้
ใช่ เอื้อ
ลงน้ำไปซะมึงอะ
ศพ
14
ไป
เฮ้ยอันที่สอง
เอออย่างที่สองว่ะเอออย่างที่สองว่ะ
แม็กกี้ เรา เสมอกันเฉยเลย
คะแนนผ่าน
อืม
ไปเลย
เลข66 ด้วย
สัตว์เลย
แค่แบบด่านเดียวอะเปลี่ยนชีวิต
แค่ด่านเดียวก็เปลี่ยนชีวิตทุกคนเลยเฮีย
<chuckles>